เมื่อไหร่พี่จะทำฟาร์มเหล็ก
โอเคนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรครับ อืม
ฟาร์มเหล็กครับ
ใช่ วันนี้ยังฟาร์มเหล็กอะไร เราต้องมี เอ็น พี ซี ก่อน
เออเราทำฟาร์มเหล็กแล้วก็เอ้ยไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็ล่า เอ็น พี ซี กัน
ฟาร์มเหล็กมันต้องใช้ เอ็น พี ซี ซึ่ง เอ็น พี ซี เรายังไม่มี เข้าใจไหมฮะ เราต้องไปหา
เออเราต้องไป หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
หมู่บ้านนั้นคือแบบมันไกล หกร้อยกิโลเมตรแบบโห ไม่ใช่ หกร้อยบล็อกนะ หกร้อยบล็อกอะแบบ มันไม่ได้ติดลบอะ มันเป็นพิกัดหกร้อยอะ มันเป็น มันไม่ใช่ติดลบนะฮะ ถ้าติดลบก็ว่ากันอีกอย่างนะฮะ ซึ่งเราต้องการเหล็กเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
ทำไมถึงต้องการเหล็กเยอะมากนะคะ ทุกคนก็คิดดูนะคะ ว่าทำไมเราถึง
ไม่มี เออไม่มีน้อง น้อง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 
มีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่า เอ้ยไม่ใช่ทักนะคะ เขาไม่บอกว่าเมื่อไหร่จะทำฟาร์มเหล็กเราก็จะเริ่มทำเลย เพราะว่าตอนเนี้ยเหล็กเราจะหมดอีกแล้วนะคะ
ใช่พวก
ไปขุดมาแล้วก็
ผมใช้
จะหมดอีกแล้ว
โอ้โห เหล็กมีตั้งเยอะดูดูดู ใครบอกไม่เยอะ
ตอนนี้ไม้หมดนะฮะ
ไม่หมด เฮ้ยเจอสปีพิกริมแล้วนี่นี่ไปไปไป นี่นะฉันไม่ไปด้วยอ่ะ
นี่นะฮะก็คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไป
วิธีการทำรางรถไฟต้องใช้เหล็กประมาณนี้นะฮะ
ใช่ ไปสิ เร็วเออ อะไรก็ขึ้นไป
โอเคประมาณนี้น่าจะพอ พอแล้วมั้งเนาะ เดี๋ยวเราเอาเหล็กไว้ในกล่องเราก่อนแล้วกัน โอ้ยขยะ นี่ฮะ เอาไว้ในกล่องเราก่อน
ตอนนี้ไม่มีพิกลิมเลย ทำปีไฟพิกลิมนั่นแหละ พอขึ้นไปแล้วแหละ อุ้ยแล้วมาโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย อีบ้าอีแมวอีแมว
อีเมลคืออะไรวะ
ก็
อ
น้อืง
ม
เอนเดอร์แมวไง เอนเดอร์แมวอ่ะ มันตัวที่หนูเคยฆ่ามันไป
นี่ R A I L นะคะแปลว่ารางรถไฟนี่เราจะคราฟกิฟไว้นะคะ ซึ่งมีวิธีการ ต้องใช้ปุ่มเป็นจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะ ปุ่มอยู่ไหนไอ้ปุ่มบ้า ปุ่มหาย ปุ่มหายทุกคน ใช้ cobblestone นะฮะหนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งอัน ใช้เยอะอยู่นะนี่ทำรีเวอร์มาให้หมดเลยเพราะว่าหินเราเยอะมากเรา ไม่ต้องเปลืองหินนะทุกคนแบบ
บอกเลยว่าใช้เท่าไหร่ไม่หมดเลยอ่ะ
นี่นะก็คืออุปกรณ์ต่อไป แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ตอนนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเราไปหาหมู่บ้าน เอ พี ซี กันดีค่ะ
ไปไปไป
ซึ่งจำได้ไหมทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเอาปีกแป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการเวลาเวลาดีอันนี้เราได้ใส่ปีกเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งน้องบ้ามันก็อยากได้ปีกนะฮะ
น้องบ้าน
นี่ใช้บันไดให้เป็นประโยชน์นะฮะไม่ต้อง ขึ้นให้เสียเวลาเลยนะฮะนี่ก็ นี่ก็คือชั้นสองก็ถ้าทุกคนจำกันได้ มันก็คือชั้นสองมันก็คือชั้นสองชั้นสองชั้นสอง อ่ะไม้หมดก็เก็บไว้ตรงนี้ ไม้หมดก็เก็บไว้ตรงนี้ นี่ โอเคมาเลยเดี๋ยวเราจะบินไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาท็อปเพิ่มอีกนิดนึงนะ ติ้ง น่าจะ อันนี้ก็คือชุดเกราะนะคะถ้าจำกันได้เนาะ ธนูเหรอธนูเอาไปด้วยเลยกัน เราควรจะเอาใส่ sugar block เลยดีแล้วเอา sugar block แป๊บถ้าทุกคนจำกันได้ก็คือเรามี อันนี้นะฮะ เก็บไปลบของลบกล่องหมดนะ ธนูยังไม่ใช้ข้าวมาทำไม โอ้ข้าวเราก็มีประโยชน์นี่นะ ทำขนมปังมาเพิ่มอีกยี่สิบอันเนาะ ยี่สิบเก้าอันอ่ะเก็บไว้ เก็บไว้นะนะ อ่ะของในตัวโล่งแหละมา นี่ sugar block เก็บไว้ดีมาก เดี๋ยวเราจดพิกัดก่อนลบหนึ่งแปดเก้าลบสองแปดห้านะฮะ ลบหนึ่งแปดเก้า ลบ ลบสองแปดห้านะฮะ เรียบร้อยนะฮะ อู้อู้อู้ เดี๋ยวตายทุกคน ถ้าใครอยากตื่นเต้นก็ขุดลงไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองขุดให้ดูกัน มันจะมีอะไรทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ขุดลงไปเองนะฮะ มันจะมี warden จะมีเหมืองอะใช่ไหม ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะฮะ เขาอาจจะหลอกก็ได้ น่าจะไม่มีแหละอะ ไปไปขึ้น กินอาหารนิดนึง โอ้ ติดบล็อกติดบล็อก เรายังบินยังไม่เป็นเลยนะ ก็สำคัญมากนะ โอ้โห อุ้ย biome spawn biome นี้ทุกคน biome เนี่ย biome swamp ปะ swampland ปะ น่าจะใช่นะ swampland ถ้าจะไม่ผิดทุกคนก็ดูนะฮะ เนี่ย โอ้โห swampland จ้า มันจะมีบ้านแม่มดด้วยนะทุกคน อือหือ เกือบตายแล้ว ว้าว My God เฮ้ย พิกัดนี้น่าสนใจ เออมันจะมีบล็อกวาเดนไหมอะ เฮ้ยตกใจ โอ้ย โอ้ย มันต้องมีวาเดนชัวร์ๆแบบ ทุกคนเห็นนู่นไหม บล็อกสีฟ้าฟ้าใช่เลย ไปแล้ว สวยแคปหน้าจอ เรียบร้อยจ้ะ สวยอ่ะ เดินลำบาก โอ้ my god เมื่อกี้คือเราเจอบล็อกวาร์เดน น่ากลัว ไม่ใช่เราพาไปดูนะฮะ เนี่ยทุกคนคือแบบเราเจอวาร์เดน คือแบบน่ากลัว เฮ้ย หาไม่เจอสักทีเลยเนี่ย เฮ้ยเจอสักทีนะ เดี๋ยวเรามีคนอยู่ไหม เชี่ยเราปักคตินิดหน่อยหน่อย creeper ก็ spawn เยอะเหลือเกิน โอ้โหยังไง โอเค หมู่บ้านใหญ่ ไปนะทุกคน